สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้เสกรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมคันนี้นะครับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Alpha Graphene นะฮะสำหรับคันนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วหลังจากการทำมาทั้งหมด 2 วันนะฮะพอน้ำยาจะลงทั้งหมด2 layer นะครับแต่ละ layer จะมีการอบอินฟราเรดก่อนที่เราจะลงเคลือบแก้วเราต้องเตรียมผิวก่อนไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถเก่ายังไงก็ตามคันนี้นะครับเดินทางมาจากจังหวัดสงขลาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าทะเบียนมาจากสงขลาเลยนะโอ้ยินดีมากๆครับที่ให้บริการได้ให้บริการลูกค้านะครับสำหรับคันนี้นะครับ BM 530e นะฮะเป็น Plug-in Hybrid นะครับซึ่งจะบอกว่าตัวนี้ดูแล้วน่าจะใหม่สุดเท่าที่ผมเคยทำแล้วว่าตอนนี้เป็นปี 2023 นะครับก็จะมีล้อแม็กนี่ที่แตกต่างไปจาก เห็นเลยก็คือล้อแม็กจะมีความโฉบเฉี่ยวสวยมากๆครับขนาดน่าจะเป็น 19 นิ้วนะ ดูแล้วนะฮะใช่ด้วยนะครับ2 4 5 4 10 19นะฮะกับสี สวยขนาดนี้สีขาวของเขาเป็นเอกลักษณ์มากๆสีขาว BM ตอนนี้หลายๆคนก็จะกลัวเรื่องของความเหลืองของเขาซึ่งสีใหม่ๆของ BM ไม่ค่อยเหลืองนะบอกให้แล้วก็ในเรื่องของความแข็งแรงนะครับเขาเลือกที่จะเคลือบตัว Alpha Graphene นะครับเป็นชุด ตัวนี้เลยนะครับ2ขวดลงมาที่ตัวรถนะครับ เริ่มจากพลายก่อนแล้วก็อบอินฟราเรดแล้วก็มาไฮบริดแล้วก็อบอินฟราเรดเวลาในการทำงานอยู่ประมาณ2วันนะครับทำให้การทำงานอาจจะมี เวลานิดนึงและหลังจากทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วสำหรับคันนี้ 530e เนี่ย เราจะพาไปติดฟิล์มใสกันรอยครึ่งคันก็คือครึ่งหัวด้านหน้ากันอีกด้วยนะครับก็จากร้าน Lucky Speed เช่นกันสำหรับโลโก้อย่างนี้อย่าตกใจว่าเป็นของแต่ง มันเป็นปีที่ออกมาประมาณปี 2022 ถึงปี 2023 ครบรอบ 50 ปีของ BMW จะได้โลโก้ ตัว BM เป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับก็จะบอกว่าคันนี้สุดมากๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่ลูกค้าไว้วางใจไม่แน่ใจว่าลูกค้ามาจากสงขลาหรือเปล่าถ้ามาจากสงขลาขอขอบคุณมากๆเลยฮะที่ไว้วางใจมิกกี้ RPM คนนี้นะครับให้เป็นผู้ได้ดูแลทั้งเคลือบแก้วและติดฟิล์มใสกันรอยให้กับรถ BMW 530 คันนี้หลายๆคนที่ได้ดูอยู่ในวิดีโอเนี่ยก็จะเห็นว่ามีความเงาในระดับนี้นะครับเพราะฉะนั้นเคลือบแก้วสีขาวสามารถทำให้เงาได้แน่นอน วันนี้มิกกี้สวัสดีครับ